ถ้าสามคนนี้ยังคิดถึงการกินข้าวหม้อเดียวกันดื่มน้ำขันเดียวกันครับนำพาประเทศชาติมาด้วยกันสู้ศึกมาด้วยกันเขาต้องหวนกลับมาปอดอคอเพื่อนำพาพักหลังทผชิลับเดินไปข้างหน้าจะออกไปตั้งพักผมคิดว่าไม่เวิร์กเพราะฉะนั้นประยุทธ์จึงส่งคนบางคนเข้ามาอยู่ในพัประชาลับโดยมาเป็นที่ปรึกษาท่านประวิทอาจจะเป็นกาวใจ อาจจะเป็นตัวเชือ่อมและสร้างความเข้าใจและที่สำคัญคนคนนี้อาจจะเป็นตัวใต้ชิดสอสอเพื่อที่จะนำความต้องการความปรารถนาบางเรื่องของสอสอไปบ,บอกระยุประยุทธ์ก็ส่งกลับมาครับทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ถ้าวระยุทธ์ไม่อยากเป็นสมาชิกพักอยากเป็นนายกรอยๆเหมือนกับป๋าเปรมก็สามารถทําได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การสร้างความเข้าใจและแบ่งปันผลประโยชน์แบ่งปัน ท่านผู้ชมครับสถานการณ์โควิด -19 ที่ท่าระบาดในประเทศไทยตอนนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเยอะนะครับรเพราะยอดของผู้ติดเชื้อเริ่มที่จะต่ำกว่าหนึ่งหมื่นในบางวันนะครับแต่ว่ายอดผู้เสียชีวิตนั้นอาจจะยังเกินกว่าหลักร้อยอยู่นะครับซึ่งก็ถือว่าเรื่องที่ยังจะต้องเข้มข้นต่อไปนะครับขณะเดียวกันเรื่องสถานการณ์น้ําตอนนี้ก็เรียกได้ว่าทําให้เลซี่ของต่างรัฐบาลหรือฝ่ายการเมืองไมว่ะเจนฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลน,นี่ก็มีภารกิจในการที่จะต้องไปดําเนินการนะครับ ข้าไปช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมขณะเดียวกันในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลนะฮะเรื่องของสามปอนะฮะเรื่องภายในพักพลังประชารัฐรวมไปจะกระทั่งถึงสถานการณ์นับจากนี้ไปเนี่ยนับไปหลังสู่การเลือกตั้งจริงรอยู่ไม่อย่างไรวันนี้ผมอยู่กับนักการเมืองอาวุโสท่านหนึ่งครับความจริงนี่หลายคนก็รู้จักมาคุ้นกับท่านดีครับถึงแม้วตอนนี้จะต้องพักการทําหน้าที่ของการเป็นสสอ,อยู่นะครับแต่ว่าก็ ยังเกาะติดสถานการณ์ทางการเมืองอย่างต่อเนื่องกับคุณถาวรเสี่เนียมกับดี่านบุตีช่วยประการกระทรวงคมนาคมนะครับสวัสดีครับคุณนนท์ครับสวัสดีครับครับเรื่องสถานการณ์น้ำนะตอนนี้จะเข้ามาดูจะเป็นเรื่องใหญ่ทดแทนเรื่องสถานการณ์โควิด -19 ถามคุณถาวรเลยว่าสมัยยิ่งรับหลายคนกําลังพยายามที่จะไปเทียบนะซึ่งปัจจัยหรือว่าหรือว่าองค์ประกอบมันอาจจะต่างกันนะครับแต่ั้นบอกเอาอยู่ เัาเี้เอาอยู่ไหมครับท่านาน่าจะเอาอยู่เพราะผมดูมวลน,น้ำน้อยกว่าในยุคของยิ่งรักครึ่งต่อครึ่งอเพราะงั้นการที่ฝนค่อยๆตกบ้างหยุดบ้างครับแล้วก็น้ําค่อยๆเดินทางมาจากทางเหนือมาถึงนครสวรรค์มาถึงชัยนาบสิงห์บุรีกรุงเทพนี่หรือนอนทบุรีนี่มันต้องใช้เวลา อย่างาก็7วันสิบเ้าวันเมื่อเป็นเช่นนี้มผมคิดว่ารัฐบาลก็เอาอยู่คืออาจจะมีประชาชนบางส่วนที่มีความรู้สึกว่า,าวันใจแล้วก็พยายามที่จะไปนึกถึงเหตุการณ์ปี5้แต่แว่าเท่าที่คุยกับบูร,คบรูคุยกับผู้รู้เกี่ยวข้องกับเรื่องของการบริหารจัดการน้ำเดี่ยวอมว่ามันต่างกันเยอะใช่ไหมครับตันดาวนฮะค,คือในยุคน้ำที่เก็บไว้ในเขื่อนเขาระมาณ ไม่ได้ดูคําทํานายหรือการอ่านอากาศของกรมอุตุหรือการติดตามสถานการณ์ว่าพายุจะเข้ามาเมื่อไหร่ครับฝนท้าจะมาเมื่อไหร่ยังไงปริมาณเท่าไหร่เมื่ออ่านผิดน้ำจึงกักเก็บไว้เยอะพอกักเก็บไว้เยอะพุกฝนตกเหนือเขื่อนมากก็รีบปล่อยรีบปล่อยน้ำาขอาังรับหนึ่งหนาแต่ขณะนี้เขาบริหารจัดการน้ําได้ดีต้องยอมรับครับอันนี้เป็นปัจจัยสําคัญก็คือว่าสถานการณ์เนี่ยมันต่างกันนะครับปีห้าสี่กับปีปัจจุบันเนี่ย สัจจัใจสัตว์การน้ําหรือเรื่องการบริหารการน้ําอย่างที่คุณทวรเรียนไปเมื่อสักครู่คือคือมันคนละแบบเลยคนละอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อาจจะวันวิตกเรื่องสถานการณ์น้ำเนี่ยไม่ต้องไปคิดขนาดนั้นนะฮะครราวนี้พอเจอเรื่องสถานการณ์น้ําก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวโยงมาถึงคนในรัฐบาลนะครับคุณทวารน,นะคือพลังประชารัฐในฐานะพักที่เป็นพักใหญ่การนาหลักของรัฐบาลวุฒ็กรยุทธ์ในตาแหน่งหัวหน้ารัฐบาล บิ๊กบอมในแตนดอนเย่อกด้วยในแต่หุวหน้พพพาพรประชารัฐด้วยในเรื่องที่ผ่านมาก็ถูกตั้งกสิเกตบอกเ,อเรื่องของการเดินทางไปดูน้ําไปดูสถานการณ์น้าไปเก ض, เิดให้กําลังใจเนี่ยก็ถูกตั้งกสิเกตว่ามันเป็นการกระลอกกากลังกร,กรือเปลหรืะวานสองตอในมุมของคุณถาวัซึ่งก็ร่วมรัฐบาลทุ่ดีมาเช่นเดียวกันมองยังไงครับสองคนมีปัญหาจ,จริงหรือเปล่าหรือว่ายังไออก่อนหนึ่งออกไปทํากิจกรรมตรวจ ผลกระทบอันเกิดจากผลถกน้านท่วมก่อนอืผมว่าต่างคนต่างปรารถนาดีแต่ถ้าไปจุดเดียวกันก็กระจุกตัวการสั่งการการแก้ไขปัญหาก็ได้แค่หนึ่งเดียวแต่ถ้าไปสองจุดหรือสามจุดก็สามารถสั่งการการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้มากขึ้นผมจึงมองในแง่บวกว่าไม่ใช่เป็นการประลองกาลังครับก็มองในแง่ดีว่า ต่างคนต่างลงไปช่วยณนะพื้นที่ที่แตกต่างในพื้นที่ที่ห่างไกลกันและก็ทั้งเพชรบุรีก็ดีแถวยุทธยาก็ดีนะฮะหรือแถวชัยนาทก็ดีหรือ,อ,อนายกไปที่สุขโขทัยก็ดีทั้งหลายทั้งปวงหเหล่านี้ผมไม่ถือเป็นควา,ามแตกแยกหรือเป็นการร่วมกันทํางานแต่แยกการทางานครับเป,เป็นเรื่องของการร่วมกันทํางานนะฮะเรื่องการลงในพื้นที่ ซึ่งจะก่อให้เกิดมคผลต่อในส่วนทางรัฐบาลเองนะฮะดีกับไปยีนองประชาชนครับแต่ว่าคราวนี้มันมีปัญหาตรงนี้ครับคุณดาวน์นะคือสสของพลังประชารัฐเนี่ยก็กกเป็นปัจจัยที่เราควรจะไปคํานึงถึงมอนกันเพราะว่าก็ถูกตั้งสังเกตว่าถ้าสสเนี่ยไม่พยายามรวมตัวหรือไม่พยายามที่จะไปลงพื้นที่เข้าข้างของซื้อของผลิตภัณฑ์มันก็จะม,มีปัญหาเรื่องของการถูกเปรียบเทียบเรื่องของการประลองกัน ในเชิงของพลังประชารัฐในมุมของท่านที่งซึ่งเคยเื่อมรัฐบาลมาเนี่ยมันมีปัญหาข้างในต้นะสิ่งแรกทุอคนทราบดีแม่ผมจะพูดหรือไม่พูดว่าพลังประชารัฐมาจากหลายกลุ่มหลายเชื้อชาติอืมอย่างน้อยห้ากลุ่มครับอย่างน้อยห้ากลุ่มอย่างน้อยห้ากลุ่มเร่มมาอยู่แล้วก็แยกมุ้งอีกครับดูแลกลุ่มนี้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 เพราะฉะนั้นใครเป็นหนี้บุญคุณใครใครกรชิดใครก็ไปหาจุดนั้น เพื่อไม่ให้ผ่านเรียนผ่านงานหรือมาณสายครับเป็นเรื่องปกติที่พักการเมืองซึ่งเป็นพักเฉพาะกิจผมกล้าพูดขีดเส้นได้ที่ว่าพักพลังไทยประชาธิตเป็นพักเฉพาะกิจค่ะแนี้นะส่วนทะวิวัฒนาการต่อไปข้างหน้าเป็นยังไงผมยังไม่ทราบแต่ว่าน้าข่าวนนี้เป็นพักเฉพาะกิจคือจะเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมบางคนก็อาจจะตั้งข้อสเกงตส้ครับคุณดาวนนะบอกว่าไม ถ้ากิดวด่าพลเอกประวิทธ์ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคด้วยเป็นนาย,าย,ยกรัฐมนตรีด้วยนะฮะคือถ้าท่านไม่อยากจะเห็นภาพแบบนี้ท่านอาจจะปาราณนักเรีนต้นเรียกคุณธรรมรัตมาเรียกคุณรนรุมมมาบอกว่าอย่าเลยก็เอาไปเท่าที่จําเป็นจะได้ไม่ถูกตั้งข้อสเก็ตเพราะสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือประชาชนเนี่ยคือจะเฝ้ารอดูว่าตกลงจะมีสสไปร่วมพลประยุทธ์เท่าไหร่ไปร่วมพะเอกประวิทธ์เท่าไหร่ข่าวเรื่องการแบ่งจักการน้ำเนี่ยท่าจะไม่มีปรากฏ หรือไม่ใช่เรื่องที่สือ่อหรือคนทัว่วไปห้ความสนใจต่างหากใช้ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวไปปิดไม่ได้ครับอืมความจริงไม่รู้วันนี้พรุ่งนี้ก็รูรเพราะรู้กันอยู่ว่ามีการโทรศัพท์ไปหาอืมสสเพื่อที่จะมาแสดงพลังให้เกียรติให้ความสําคัญไอ้เรื่องนี้ปิดไม่ได้ใครก็แล้วแต่ที่เป็นผู้ประสานงานเพราะ ผมกับพลังประชารัฐก็มีเพื่อนอยู่ในนั้นกันเยอะครับเฮ้ยไปยังไงเฮ้ยมีทัวร์สัมมาผมต้องไปจุดนั้นอันนี้เป็นเรื่องปกต,ติอี่ตยังไงก็ตามครับอในราชวงกินบางราชวงโทษนะอย่าอย่าเรียกว่าราชวงกินในการปกครองในระบบไหนก็สุดแล้วแต่คนที่อยู่รอบข้างจะทําให้หนายเสียอยู่ครับอืมจะทําให้หนายเสียหายอยู่บ่เพราะฉะนั้นนายเอก็ต้องเข้มแข็ง แล้วก็หนักแน่นฟังหูไว้หูคลองข้อมูลครองข้อที่จริงถึงจะอยู่ในสถานะที่สามารถนำพาประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้อืมครับก็จะขึ้นอยู่ทั้งนายแล้วก็อยู่ทั้งคนที่สนับสนุนครับที่ผมพูดถึงราชวงศ์จีนทางราชวงศ์ไม่ได้มินประมัดราชวงศ์จีนพระมหากษัตริย์จีนนะครับดูจากในเรื่องสามพบคดีหรือนิยายจีนก็ดีนะครับ การล่มสลายของราชน,นจาจักรของแต่ละประเทศเกิดจากคนกระจุกสอ,อรหรือขันทีคือนี่ก็จะมีบทบาทเยอะ,ะรถ้าเราติดตามเรื่องหลังจีนะสุดท้ายอย่างนี้ครับคุณาวรน,นะเรื่องของการนับถอยหลังไปสุการลตั้งนะจะเป็นปีหน้าหรือจะต้นปีหกหกอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่หลายคนกําลังลุ้นกันอยู่ก็คือกางประชารัฐจะเดินหน้าต่อ,อยังไงจะมีทัพของประหลัดกระทรวงมหาดไทยตั้งเป็นมาคู่ขนานเพื่อจะ สารต่อส่งเสริมสนับสนุนผลเอกประยุทธ์ยังไงรวมประชาธิบัตยเลือกตั้งสงารใซึ่งก็รอล,ลุ้นกันอยู่ว่าตกลงเนี่ยในกฎหม,มายประกอบรังม่าร้วยการตังสอสาที่ออกมาได้รูปแบบไหนมองเรื่องนี้ยังไงครับพ,พรักพลังประชารัฐตั้งขึ้นมาเพื่อให้นายกประยุทธ์ได้อยู่ในอำนาจต่อเน,นี่ยครับเพราะฉะนั้นสามท่านไม่ว่าปอประยุทธ์ปอประวิตรปอป จะต้องกลับมาดูอดีตเคยกอดคอรักกันมามและปณิธานในการทำปฏิวัติและจับตั้งพัคการเมืองโดยให้ท่านประยุทธ์อยู่ข้างนอกครับเพราะฉะนั้นพัคนี้จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญถ้าสามคนนี้ยังคิดถึงการกินข้าวหม้อเดียวกันดื่มน้ำขันเดียวกันครับนำพาประเทศชาติมาด้วยกันสู้ศึกมาด้วยกันเขาต้องหวนกลับมากอดคอ เพื่อนำพาพักพลังประชารัฐเดินไปข้างหน้าจะออกไปตั้งพักผมคิดว่าไม่เวิร์กเพราะฉะนั้นประยุทธ์จึงส่งคนบางคนเข้ามาอยู่ในพลังประชารัฐโดยมาเป็นที่ปรึกษาท่านประวิตรคับอาจจะเป็นกาวใจอาจจะเป็นตัวเชื่อม,อมและสร้างความเข้าใจและที่สำคัญคนคนนี้อาจจะเป็นตัวใกล้ชิดสสเพื่อที่จะนำความ ต้องการความปรารถนาบางเรื่องของสสไปบอกประยุทธ์ประยุทธ์ก็ส่งกลับมาครับทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ถ้าประยุทธ์ไม่อยากเป็นสมาชิกพักอยากเป็นนายกรอยๆอยเหมือนกับป๋าเปรมก็สามารถทําได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การสร้างความเข้าใจและแบ่งปันผลประโยชน์แบ่งปันตาแหน่งกันให้หลุดตัวก็แสดงว่าจะอยู่จะจะจะเป็นลักษณะของการส่งตัวประสานเข้าไปอยู่ในพรักแทนที่จะไปตั้งพรรคการเมืองใหม่อย่างที่เป็นกระแสข่าวกันอยู่นะฮะ เอาเส้นแที่เดียวของประชาธิปัตย์เป็นยังไงฮะประชาธิปัตย์ก็เป็นพักขนาดกลางขนาดน,นี้ไม่ต้องเสน้นใบมีแต่เป็นยังไงของประชาธิปัตย์ยังไงก็แ,แต่พักใหญ่กินรวบแน่พัคใหญ่กินรวบครับ,รบเลือกสสเขตเลือกสสบัญชีรายชื่อไปแพทเทิร์นเดียวกันครับก็ก็ต้องลงคู่แล้วที่สําคัญเขตเล็กลงพักที่มีเงินถ้ากกตไม่ทําหน้าที่ก็จะซื้อเสียงได้ง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ นั่นคือเลือกตั้งปี44ปี48ปี50ปี54พักเพื่อไทยพักใหญ่มีเงินเยอะเจ้าของทุนเป็นทุนสามานต์กินรวบะอย่าไปคาดหวังว่าพรกประชาธิปัตย์จะขึ้นมาลำดับสองหรือลำดับหนึ่งครับอยู่ลำดับสามหรือสี่ก็ดีดีที่สุดแล้วครับนี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์นะฮะ ในช่วง,งการเมืองนับอย่างนี้ไปนะครับจากคนที่ต้องบอกว่าเป็นนักการเมืองอาวุโสนะครับทุกคลีตีโมงอยู่กับแวดวงการเมืองมาเป็นสมาชิกพรรคตั้งแต่ปี2511นะฮะคุณถาวรนเสเนียมารับขอบคุณนะครับวันนี้ครบขอบคุณครัอบ,อ,บอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามช่องและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ะถอยไปได้อย่างไรเสียดายวันเวลาว่าจะฝันฝ่ามามาตั้งไกลผ่านลมและผ่านฝนจนเกือบจะพบตะวันสดใสแล้วทำไมหัวใจจะหยุดฝัน อย่าเพิ่งอ่อนแอแผลไม่ได้แปลว่าจบสิ่งลําคาที่พบคือประสบการณ์ไม่มีนักสู้คนไหนไม่เคยเจ็บปวดร้าวรานรางวัลบางครั้งต้องแลกไยน้ำตาหากเธอลอ จะคอยประคองหากเธอร้องมาร้องให้ไหลฉันหากเธอลากับวันร้ายร้ายหลับตาทบทวนความฝันฝันนั้นยังน่าไฟฝันอยู่หรือไม่ลองมองย้อนกลับไป คนที่ดูถูกเธอไว้ถ้าเธอหมดแรงฝันคนเหล่านั้นคงดูแคลนหัวใจจะยอมได้ไงจะทนอายหรือจะทนสู้ ลองมองย้อนกลับไปฝันเมื่อวันเริ่มต้นจำได้ไหมไอ้คนที่ดูถูกเธอไว้ถ้าเธอหมดแรงฝันคนเหล่านั้นคงดูแคลนหัวใจจะยอมได้ไงจะทนอายหรือจะทนสู้ ธอหมดแรงฟันคนเรานั้นคงดูแกลหัวใจจะยอมได้ไงจะทนอายหรือจะทนสู้จะยอมได้ไงจะทนอายหรือจะทนสู้จะยอมได้ไงจะทนอายหรือจะทนสู้